สวัสดีครับ ก็จะพามาเปลี่ยนหลอดไฟเนอะ ตัวMercedes-Benz นะครับBody W204 เนอะ <coughs> ก็ ขั้นแรกนะฮะ ก็เปิดฝาครอบ ตรงนี้ออกก่อน หมุนปกติเหมือนเปิดทั่วไปเนี่ย แล้วเราก็จะเจอ ตัวไฟนะ ก็เดี๋ยวผมจะถอดออกมาปลดข้างนอกนะ ก็ กดนะครับ แล้วก็เลื่อน กด แล้วก็เลื่อน แค่นี้มันก็จะหลุดละ เราก็ดึงออกมา ดึงออกมาตรงๆเลยฮะ ผมจะเอาสายมาถอดข้างนอกนะ เพราะว่ามันถอดยากนะข้างใน <coughs> แล้วสายนี้ก็ปลดตรงๆเนี่ย ขออนุญาตนะฮะ เดี๋ยว หาที่วางแป๊บนึง มันต้องใช้สองมือ เดี๋ยวผมหาที่วางแป๊บนึง ก็ เอาออกมานะ แล้วก็ ปลด เวลาเปลี่ยนก็ถ้ามีงบก็ เปลี่ยนสองข้างไปเลย ตรงนี้ก็ดึงออกตรงๆเนี่ยฮะ อย่างนี้นะ แล้วก็ เอาตัวใหม่ใส่เข้าไป แป๊บหนึ่ง ก็ถือว่าเปลี่ยนง่ายนะ เปลี่ยนง่ายกว่า เทียน่า เดี๋ยวเราให้ดูเบ้ามันนิดนึง ไหนๆก็ถอดออกมาแล้ว จะเห็นไหมไม่รู้ ว่า มันใกล้ ไม่เห็น ปึ๊บ เบ้าเป็นอย่างนี้นะ ลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ ได้เห็นเวลาใส่ มันหาที่วางลำบากจังเลย โอเค มุมนี้พอได้ มุมนี้แล้วกัน เวลาเอาหลอดออกมานะฮะ ก็พยายามอย่าโดนหลอดนะ มือเราอะอย่าโดนหลอด อันนี้ หลอดใหม่นะ เดี๋ยวเสียบสายก่อน ขออนุญาตเสียบก่อนนะฮะ เสียบสายเสร็จก็ยัดกลับเข้าไปรูเดิม พยายาม ยัดกลับเข้าไปให้ได้รูเดิมที่สุด เนี่ยใส่เข้าไป แล้วก็ ให้มันพอดีนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาต <laughs> โอ้ยกล้องมันก็นะ ขยับขยับขยับ ขยับดูก่อนนะฮะว่า มันโอเคไหม มันก็ไม่เป็นใจเลย พอขยับได้ก็เอาเหล็ก เห็นไหม เอาเหล็กเข้าไปยึด ก็เสร็จแล้ว แล้วก็ปิดฝา โอ้โห ปิดฝา มันจะดังกึ๊บนี้ โอเค ก็เรียบร้อยนะฮะ ก็ ตอนนี้ยังไม่เสียนะ แต่ว่าฝั่งนู้นอะผมถอดเอาไว้แล้ว เดี๋ยวผมเอาหลอดนี้ไปถอดฝั่งนี้ อันนี้ผม จะถ่ายให้ดู ก็วันนี้ก็มาแค่นี้แล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ